สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานเรื่อง การศึกษาพิธีดื่มน้ำพิพัฒน์สัตยา จากเรื่องลิลิตโองการแช่งน้ำค่ะ สมาชิกของกลุ่มมีดังนี้ค่ะ 1. นางสาวกนกขวัญทวีชัยเลขที่ 2 2. นางสาวกิติกาธรรมจันทร์จรัสเลขที่ 3 3. นางสาวจินิภาห้อยนวลสูงเลขที่ 4 4. นางสาวชนะประภามูพันดุงเลขที่ 6 5. นางสาวอริสราปัญญาทองเลขที่ 12 6. นางสาวไลบีนาพาลีบัตรเลขที่ 17 7. นางสาวสุกฤตาสุขศาลาเลขที่ 38 และดิฉัน นางสาวบวรัตน์สายสิทธิ์เลขที่ 10 ค่ะ โครงงานภาษาไทยเรื่องการศึกษาวิเคราะห์พิธีดื่มน้ำพิพัฒน์สัตยาจากเรื่องลิลิตโองการแช่งน้ำ จัดทำขึ้นเพื่อให้ข้อมูลต่างๆ และวิเคราะห์เนื้อหา ความเชื่อในวรรณคดีเรื่องลิลิตโองการแช่งน้ำ ซึ่งเป็นพิธีกรรมสำคัญในสมัยอยุธยาจนถึงปัจจุบัน คณะผู้จัดทำจึงรวบรวมและวิเคราะห์ข้อมูล เพื่อนำมาเผยแพร่ให้แก่ผู้ที่สนใจวิธีการดื่มน้ำพิพัฒน์สัตยา โดยได้รวบรวมข้อมูลจากอินเทอร์เน็ต และค้นคว้าจากหนังสือวรรณกรรมเรื่องลิลิตโองการแช่งน้ำ เพื่อให้ผู้ที่สนใจวรรณกรรมได้ศึกษาและค้นคว้าได้สะดวกยิ่งขึ้น โดยจากการศึกษาค้นคว้าข้อมูลเกี่ยวกับพิธีดื่มน้ำพิพัฒน์สัตยา จากวรรณกรรมเรื่องลิลิตโองการแช่งน้ำ พบว่ามีใจความสำคัญดังนี้ค่ะ พระราชพิธีพิพัฒน์สัตยา เป็นพิธีกรรมที่จัดขึ้นให้พระบรมวงศานุวงศ์ข้าราชการฝ่ายหน้าและฝ่ายใน ดื่มน้ำสาบานว่าจะจงรักภักดีและซื่อตรงต่อพระมหากษัตริย์ การประกอบพิธีเริ่มจากการเลือกสถานที่สำหรับประกอบพิธี จากนั้นทำพิธีปลุกเสกน้ำ และเริ่มพิธีโดยการอัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์และกล่าวคำสาบาน จากนั้นดื่มน้ำพิพัฒน์สัตยาและกล่าวคำสาปแช่ง สุดท้ายทำการปิดพิธี คำสาปแช่งในวรรณกรรมได้รวบรวมไว้หลากหลาย ซึ่งสะท้อนถึงความเชื่อในเรื่องกรรมสนองและการลงโทษจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หากผู้ใดไม่ซื่อสัตย์ต่อคำสาบาน จะประสบเคราะห์ร้ายได้
ด้วยบทที่ 1 ซึ่งเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับที่มา ความสำคัญ และประโยชน์ที่ข้าพเจ้าได้รับจากโครงงานเล่มนี้ โดยมีเนื้อหาดังนี้ค่ะ ลิลิตโองการแช่งน้ำ เป็นพิธีที่สืบทอดต่อกันมายาวนาน จัดขึ้นเพื่อให้บรรดาทหาร และข้าราชการได้แสดงความจงรักภักดี ต่อพระเจ้าแผ่นดิน โดยการดื่มน้ำที่ผ่านพิธีการปลุกเสกมาแล้ว พร้อมกล่าวสาบานตนว่าจะซื่อสัตย์ไม่คดโกง จงรักภักดีต่อองค์พระมหากษัตริย์และบ้านเมือง เชื่อกันว่าลิลิตโองการแช่งน้ำมีต้นกำเนิดจากเขมร โดยมีชื่อเดิมที่ถูกต้องคือ โองการแช่งน้ำพระพัด การประกอบพิธีได้รับการอ้างอิงจากข้อความในจารึกบนกรอบประตูปราสาทพิมานอากาศ ว่าด้วยพิธีกรรมกัดไดถวายอายุ เป็นการเชือดแขนให้เลือดไหลลงมาผสมกับน้ำและดื่มเพื่อเป็นการกระทำสัตย์สาบาน ในประเทศไทยสันนิษฐานว่ากระทำกันมาตั้งแต่สมัยก่อนกรุงศรีอยุธยา โดยปรากฏหลักฐานในพงศาวดารเหนือ เรื่องพญาโคตรบอง ในเชิงประวัติศาสตร์ ลิลิตเรื่องนี้ไม่เพียงแค่มีคุณค่าในฐานะวรรณกรรมชั้นสูง แต่ยังเป็นภาพสะท้อนของภูมิปัญญา และวัฒนธรรมไทยที่สืบทอดกันมาจนถึงปัจจุบัน บทประพันธ์ที่เป็นตำนานนี้ไม่เพียงแต่ให้ภาพของพิธีโบราณอันทรงคุณค่า แต่ยังเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่ช่วยเสริมสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ และความเชื่อของคนไทยในอดีตได้อย่างลึกซึ้งค่ะ โดยโครงงานเรื่องนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อศึกษาวิเคราะห์พิธีดื่มน้ำพิพัฒน์สัตยา จากเรื่องลิลิตโองการแช่งน้ำค่ะ ประโยชน์ที่พวกเราคาดว่าผู้อ่านจะได้รับจากโครงงานเล่มนี้มีดังนี้ค่ะ ได้รับความรู้เกี่ยวกับพิธีกรรม และความเชื่อเกี่ยวกับการรักษาคำพูด และความภักดีในสมัยอยุธยา ได้เรียนรู้รูปแบบการประพันธ์ คำศัพท์ และภาษาในสมัยโบราณ สะท้อนให้เห็นถึงเหตุการณ์ในสมัยอยุธยา เช่น การพิทักษ์พระราชอำนาจ เป็นต้น
บทที่ 2 เอกสารที่เกี่ยวข้องในการศึกษาโครงงานวรรณคดีเรื่องลิลิตโองการแช่งน้ำ โดยทางคณะผู้จัดทำได้ทำการศึกษาค้นคว้าและรวบรวมข้อมูลที่เกี่ยวข้องกันได้ดังนี้ 2.1 ประวัติความเป็นมาของวรรณคดีเรื่องลิลิตโองการแช่งน้ำ ลิลิตโองการแช่งน้ำนั้นเป็นวรรณคดีไทยที่มีความสำคัญอย่างยิ่งในเชิงประวัติศาสตร์และวัฒนธรรม เนื่องจากเป็นผลงานที่เกี่ยวข้องกับพิธีกรรมทางการเมือง และความเชื่อในเรื่องความศักดิ์สิทธิ์ของน้ำในคำสัตย์สาบาน วรรณคดีนี้มีจุดประสงค์หลักในการใช้ประกอบพิธีกรรมถือน้ำพิพัฒน์สัตยา ซึ่งเป็นพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ที่จัดขึ้นในราชสำนักไทยมาตั้งแต่อดีต พิธีถือน้ำพิพัฒน์สัตยานี้เป็นธรรมเนียบที่ได้รับสืบทอดมาจากอินเดียโบราณอีกที โดยมีรากฐานมาจากศาสนาพราหมณ์ฮินดู ซึ่งมีความเชื่อเกี่ยวกับการใช้คำสัตย์สาบานและการสาปแช่ง 2.2 เนื้อเรื่องโดยย่อของวรรณคดีเรื่องลิลิตโองการแช่งน้ำ 2.21 เนื้อเรื่องของลิลิตโองการแช่งน้ำนั้นแบ่งออกเป็น 5 ส่วนด้วยกันกล่าวคือ 1. คำสดุดีเทพเทพเจ้าทั้งสามพระองค์ 2. กล่าวถึงการกำเนิดโลก สังคมมนุษย์ และการอัญเชิญเทพ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ภูตผีต่างๆ ลงมาเป็นพยานในพิธี 3. คำสาปแช่งของผู้ทรยศ 4. กล่าวถึงคำอวยพรแด่ผู้ที่มีความจงรักภักดี 5. พระพรที่ถวายให้แก่เจ้าแผ่นดิน
ที่ปรากฏในเรื่องลิลิตโองการแช่งน้ำ เทพเจ้าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พระอินทร์ เทพเจ้าแห่งสายฟ้าและฝน เป็นผู้คุ้มครองความยุติธรรม และมักถูกอัญเชิญให้ลงโทษผู้ที่กระทำความผิด เป็นมหาเทพมีหน้าที่ทำลายล้างโลกเพื่อให้เกิดการสร้างขึ้นใหม่ โดยเฉพาะในลัทธิไศวนิกาย นั้นถือว่าพระอิศวรเป็นเทพผู้มีอำนาจสูงสุด พระองค์มีลักษณะเด่น คือมีสามพระเนตร มักถือตรีศูลไว้ในพระหัตถ์ บทบาทในวรรณคดี พระองค์เป็นตัวแทนของเทพเจ้าผู้มีอำนาจสูงสุดในการปกครองพระมหากษัตริย์ในพิธี และพระอินทร์ยังถูกอัญเชิญให้มอบพลังอำนาจเพื่อช่วยให้พระมหากษัตริย์ทรงมีพระชนมายุยืนยาว พระพรหม เทพแห่งการสร้างและปัญญา เป็นสัญลักษณ์ของผู้ที่มีความสงบสุขในสังคม บทบาทในวรรณคดี พระพรหมเป็นเทพเจ้าผู้สร้างโลกและสิ่งมีชีวิตทั้งปวง ในลิลิตโองการแช่งน้ำ และพระพรหมถูกกล่าวถึงในฐานะผู้ที่กำหนดชะตากรรมของผู้คน พระพรหมถูกอัญเชิญมาในพิธีแช่งน้ำ เพื่อขอให้พระองค์ประทานพรให้ผู้ที่สาบานรักษาคำสัตย์ หากผู้ใดที่ผิดคำสัตย์ พระพรหมจะเป็นผู้ลงโทษด้วยพลังอันศักดิ์สิทธิ์ พระยมเทพแห่งความตาย ผู้ดูแลความเป็นธรรมในปรโลก และลงโทษผู้ที่ทำบาป บทบาทในวรรณคดี เป็นผู้พิพากษาความผิดของผู้ที่ละเมิดคำสาบาน จะส่งผลกรรมให้ผู้ที่ผิดคำสัตย์ต้องรับโทษในปรโลก พระนารายณ์ เทพผู้ปกป้องและรักษาความมั่นคงของโลก บทบาทในวรรณคดี พระนารายณ์ถูกอัญเชิญให้ร่วมเป็นสักขีพยานในคำสัตย์สาบาน เพื่อให้ผู้เข้าพิธีประพฤติชอบ และลงโทษผู้ที่ผิดคำสัตย์ พระนารายณ์ถูกอัญเชิญให้ช่วยปกป้องพระมหากษัตริย์และราชวงศ์ให้มั่นคง พระนารายณ์ยังถูกเชื่อมโยงกับคุณลักษณะของพระมหากษัตริย์ เช่น ความเมตตา ความกล้าหาญ และความมั่นคง หากผู้ที่เข้าพิธีสาบานไม่รักษาคำสัตย์ พระนารายณ์จะเป็นผู้บันดาลโทษ เช่น ความล่มจม หรือภัยพิบัติ
2.11 คุณค่าด้านศิลปกรรม 1. การใช้รูปแบบคำประพันธ์ ลิลิตโองการแช่งน้ำนั้น ประกอบด้วยร่ายและโคลง โดยมีความยืดหยุ่นในการถ่ายทอดเนื้อหา ทำให้สามารถบรรยายเรื่องราวได้อย่างลื่นไหล มีการผสมผสานระหว่างร่ายและโคลง ทำให้วรรณคดีมีความกลมกลืนมากขึ้น การใช้สัมผัสในสัมผัสนอกที่ช่วยสร้างความไพเราะให้กับการอ่านและการฟัง 2. การเลือกใช้ภาษาและโวหารภาพพจน์ วรรณคดีเรื่องนี้มีการใช้ภาษาศิลป์ที่มีความประณีตและงดงาม โดยเลือกใช้คำที่แสดงถึงความศักดิ์สิทธิ์ ความขลัง และความยิ่งใหญ่ โวหารภาพพจน์ และอุปมาอุปไมย หรือการเปรียบเทียบต่างๆ ที่เสริมความเข้าใจในการสร้างจินตนาการของผู้อ่าน 3. การสร้างบรรยากาศและความขลัง ในการบรรยายความขลังและความศักดิ์สิทธิ์ผ่านการใช้ภาษาและภาพพจน์นั้น อธิบายได้ เช่น การบรรยายถึงพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์และการอัญเชิญเทพเจ้าลงมาเป็นพยานในพิธี นั้นจะทำให้ผู้อ่านรู้สึกถึงความศักดิ์สิทธิ์และความจริงจังที่เกิดขึ้นภายในเรื่อง
ผลการศึกษานะคะ พระราชพิธีถือน้ำพิพัฒน์สัตยา เป็นพิธีกรรมที่มีความสำคัญ ซึ่งเกี่ยวข้องกับการสาบานและการปฏิญาณตน จัดขึ้นให้พระบรมวงศานุวงศ์ ข้าราชการฝ่ายหน้าและฝ่ายใน ได้ดื่มน้ำสาบานตนว่าจะจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์ ซึ่งกำหนดให้ประกอบขึ้นปีละ2 ครั้ง คือ วันขึ้น3 ค่ำเดือน 5 และแรม 13 ค่ำเดือน 10 การประกอบพิธี ในเรื่องลิลิตโองการแช่งน้ำ พิธีจะเริ่มต้นด้วยการเลือกสถานที่ ซึ่งจะต้องมีความศักดิ์สิทธิ์ และสะท้อนให้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของพระมหากษัตริย์ เช่น พระราชวัง วัดหลวง ลานพิธีกลางแจ้ง เป็นต้น การจัดสถานที่ สถานที่ในการประกอบพิธี จะได้รับการตกแต่งและจัดเตรียมอย่างประณีต ไม่ว่าจะเป็นบัลลังก์สำหรับพระมหากษัตริย์ พื้นที่สำหรับผู้เข้าร่วมพิธี และพื้นที่สำหรับพราหมณ์หรือพระสงฆ์
การเตรียมอุปกรณ์ในพิธีนะคะ อุปกรณ์ทั้งหมดในพิธีต้องสะท้อนถึงความเป็นมงคลศักดิ์สิทธิ์ค่ะ ได้แก่ น้ำพิพัฒน์สัตยา ขันน้ำและพานทอง เครื่องบูชา ตำราหรือคัมภีร์โองการแช่งน้ำ ไม้เท้าและย่ามงคล กระถางธูปและเชิงเทียนค่ะ การปลุกเสกน้ำนะคะ น้ำผ่านพิธีกรรมโดยอาศัยภูมิหลังจากปรัมปราของคติพราหมณ์ค่ะ ทำให้น้ำธรรมดากลายเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะ หรือถ้าใช้น้ำจากแหล่งธรรมชาติที่ถือว่าศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วในการประกอบพิธีกรรมนะคะสำหรับผู้ที่ศรัทธาในพิธีการต่างๆ เหล่านี้แล้ว ก็จะยิ่งวิเศษขึ้นไปอีกหลายเท่าตัวค่ะ เช่น การชักนาคดึกดำบรรพ์เพื่อให้ได้มาซึ่งน้ำอมฤตค่ะทำให้สถานภาพของผู้ที่ผูกขาดการประกอบพิธีกรรมคือพราหมณ์ค่ะ แล้วก็ทำให้พิธีน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะ หรือว่าน้ำพิพัฒน์สัตยานั่นเองค่ะ แล้วนำน้ำศักดิ์สิทธิ์นี้นะคะ มาตั้งในพิธีแทงอาวุธลงในน้ำให้บรรดาผู้ที่อยู่ในพิธีนะคะ ดื่มน้ำเพื่อสาบานว่าตนจะจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์ค่ะ หากผู้ใดมิได้รักษาคำสัตย์ปฏิญาณที่ได้กล่าวไว้นะคะ ก็ให้มีอันเป็นไปด้วยอาวุธหอกดาบที่ใช้จุ่มลงในน้ำที่ดื่มค่ะ ตัวอย่างคาถานะคะ โอมสิทธิสวงสีแก้ว แพ้วมฤตยู เอางูเป็นแท่น แกว่นกลืนฟ้ากลืนดิน บินเอาครุฑมาขี่ สี่มือถือสังจักรคทาธรณี พิรุอวตาร อสูรแรงลานทัก ททักนิจรนายค่ะ และต่อมานะคะ ขออัญเชิญเทพผู้ศักดิ์สิทธิ์แห่งสวงสวรรค์ ผู้กล้าหาญและสามารถขจัดสิ่งชั่วร้ายให้หมดสิ้น ใช้งูเป็นแท่นรอง ยิ่งใหญ่ทรงพลังราวกับผู้ที่กลืนกินทั้งฟ้าและดิน ทรงเหาะด้วยครุฑ มีสี่พระหัตถ์ถืออาวุธสำคัญ ได้แก่ สัง จักร คทา และธรณี ทรงอวตารลงมาเพื่อต่อสู้และทำลายอสูรร้ายให้หมดสิ้น ในขั้นตอนดังกล่าวนะคะ พราหมณ์จะแทงพระแสงศรปลายวาดค่ะ การอัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ พราหมณ์หรือพระสงฆ์จะจุดธูปเทียนถวายบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ผู้ประกอบพิธียืนตรงด้วยความสงบและสำรวม ต่อมาจะเริ่มร่ายโองการอัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ การกล่าวโองการจะมีจังหวะที่ช้าและชัดเจน เมื่อกล่าวเสร็จแล้วจะถวายเครื่องบูชานะคะ ได้แก่ ดอกไม้ ธูป เทียน พานทอง หรือขันน้ำมนต์ เพื่อให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาเป็นพยานในพิธีค่ะ การกล่าวสดุดีพระมหากษัตริย์และกล่าวคำสาบานนะคะ พระมหากษัตริย์นะคะมักจะถูกเปรียบเทียบกับพระอินทร์ พระพรหม หรือพระนารายณ์ เป็นดั่งผู้ที่จะนำความเจริญรุ่งเรืองมาสู่แผ่นดินนะคะ พร้อมทั้งกล่าวถึงพระบารมีและพระราชกรณียกิจค่ะ ผู้กล่าวคำสาบานจะต้องยืนหรือนั่งในท่าสำรวม มือประคองขันน้ำพิพัฒน์สัตยา และน้อมศีรษะลงแสดงความเคารพนะคะ พราหมณ์หรือผู้นำพิธีจะเริ่มกล่าวโองการค่ะ ตัวอย่างนะคะ อุกาสะ อุกาสะ ขอเดชะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวง ข้าพเจ้า และตามด้วยชื่อผู้กล่าวค่ะ ขอคำสาบานด้วยใจบริสุทธิ์ว่า จะดำรงตนด้วยความซื่อสัตย์ สุจริต หากข้าพเจ้าได้ผิดคำสัตย์นี้ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ลงโทษให้ถึงที่สุดค่ะ
การดื่มน้ำพิพัฒน์สัตยา เมื่อกล่าวคำสาบานแล้วพราหมณ์จะแจกจ่ายน้ำศักดิ์สิทธิ์ให้แก่ผู้ที่เข้าร่วม ขันที่จัดเตรียมไว้ และผู้ที่เข้าร่วมจะดื่มน้ำกันพร้อม เพื่อเป็นการยืนยันคำสัตย์ โดยน้ำที่ดื่มนั้นเปรียบเสมือนพยานของคำสัตย์ การปิดพิธีในขั้นตอนสุดท้ายเมื่อดื่มน้ำพิพัฒน์สัตยา และกล่าวคำปฏิญาณตนแล้ว จะกำหนดให้นำข้าวตอก ดอกไม้และเทียนไปกราบถวายบังคมต่อพระมหากษัตริย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คำสาปแช่ง ลิลิตโองการแช่งน้ำได้รวมคำสาปแช่งไว้มากมาย ซึ่งสะท้อนถึงความเชื่อในเรื่องการสนองและการลงโทษจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หากผู้ที่ผิดคำสัตย์หรือทรยศ การสร้างความสามัคคีและความไว้วางใจ เนื่องจากพิธีนี้มีบทบาทสำคัญในการสร้างความไว้วางใจระหว่างผู้ปกครองกับประชาชนหรือข้าราชบริพาร การปฏิบัติตนทำให้เกิดความมั่นใจว่าแต่ละฝ่ายจะปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์และการเชื่อมโยงระหว่างคนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คำแปลของกลอนก็คือ ขอให้คนทรยศไปเกิดเป็นปล่องไฟที่ถูกไฟเผาตลอดเวลา ดื่มน้ำคลองให้กลายเป็นพิษ นอนในบ้านให้หญ้าคาที่มุงบ้าน ให้ดาบปลายงุ้มทำร้ายเอา ให้ฟ้าถล่มทับ แผ่นดินแยกสูบเอาชีวิตไป
บทลงโทษของผู้ที่ขาดการถือน้ำพิพัฒน์สัตยา มีโทษถึงตาย เว้นแต่ป่วยหนักจนไม่สามารถมาเข้าร่วมพิธีได้
จากการศึกษาวิเคราะห์พิธีดื่มน้ำพิพัฒน์สัตยาจากเรื่องลิลิตโองการแช่งน้ำ สามารถสรุปได้ดังนี้ค่ะ พระราชพิธีดื่มน้ำพิพัฒน์สัตยานั้น เกี่ยวข้องกับการสาบานและปฏิญาณตนของพระบรมวงศานุวงศ์และข้าราชการฝ่ายหน้าฝ่ายใน ที่จะมีการดื่มน้ำสาบานว่าจะทรงจงรักภักดีและซื่อตรงต่อพระมหากษัตริย์ ในส่วนของการประกอบพิธีนั้นจะเริ่มต้นโดยการประกาศคำสาปแช่ง เพื่อเป็นการย้ำถึงผลที่ผู้คิดผิดสัญญาจะต้องเผชิญกับคำสาป และมีการทำน้ำศักดิ์สิทธิ์ด้วยศาสตราวุธต่างๆ ต่อมาคำสาปแช่ง ลิลิตโองการแช่งน้ำมีคำสาปแช่งที่หลากหลาย สะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อในเรื่องของเวรกรรมและการลงโทษจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หากผู้ใดคิดทรยศหรือผิดคำสัญญาจะต้องพบเจอกับความโชคร้าย พิธีกรรมนี้นั้นสะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อในอำนาจของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ การดื่มน้ำพิพัฒน์สัตยาจึงไม่ใช่เพียงการแสดงความจงรักภักดี แต่ยังเป็นการแสดงความเคารพของมนุษย์ที่มีต่อสิ่งเหนือธรรมชาติอีกด้วยค่ะ